อย่าเข้าไปใกล้มันถ่ายคลิปอยู่
มาเร็วลูกก้าวครับ
น่ะ
น้องก้าวครับ เอา
ไปนู้นไปน้องไม่ น้องไม่น้องมอง
เอาเร็ว ก้าวครับ
นู้น
อืม อร่อยปะ อันยำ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  อ้ำยำยำยำ
อะไรนะ
อุ๊ยหนักเลย
เห็นไหม
อะไร
ตกตก
อะไรหล่น แล้วยินดังปั้งอะอะไร
อะไร
ข้างหลังมีป่ะอะไรหล่นป่ะ
อามเลยอาม
ไม่มีครับ ไม่ค่อย
อืมงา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 มอืมงามงามงามดูดนะจุ๊บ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 เก่งครับเก่งครับเก่งครับ
อืมไม่ทันใจ อื ม อืม
อื้อหือหิว
หิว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 นี่ ทำไมเลิกทำไมวะอืมยำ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  กินเยอะนะเนี่ย
ใช่พอเราสุดท้ายได้เยอะเลย เขาเอาคูณหมดเลย
กินเขาก็ยังกินได้อยู่
อย่างเงี้ยมันต้องเป็นเนื้ออย่างเงี้ย อ้าวใกล้หมดแล้วดิใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว อืมยำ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 กินไปแล้วกินแบบหนูจะได้แข็งแรง กินเลยกินเออเออ
ข้าวแล้วเขาออร์แกนิกเลยเนี่ย
อืมเอ้ยอ่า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  มีร้านมีร้าน
ทำท่าจะอ้วก
ยังไม่อัดคลิปแล้วเหรอ
อัดอยู่นี่ไง
อ๋อ อุ้ย
เออ อ่า ยำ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  เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เดี๋ยวต้องเอามาเรียวหยิบหยิบขวดนมน้องอ่ะขวดเล็กที่สุดอะ
เออ
ในกระเป๋า
วันนี้กินง่ายอ่ะ
ในกระเป๋ามันโซฟาเออขวดเล็กที่สุดเลยอ่ะ
คนเล็กสุดเลยลูก
อืมอร่อยเหรอลูกวันเนี้ยฮะอร่อยเหรอครับ
สุดท้ายพอดีไง
อะไรสุดท้ายพอดี
เออ
อะไรสุดท้าย
หมายถึงไอ้นี่ไงไอ้ล็อตเนี้ยไอ้แครอทเนี้ยสุดท้ายอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
พรุ่งนี้บรอกโคลี
เอาวายายตำลึงเหรอ
บรอกโคลี
อืม
เอาหมดแล้วเว้ย
เก่งจังเลย
ไม่เอา ทะเลอให้กินข้าวไปกินนี่
ของเล่น
อืมนี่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 อืมนี่นี่นี่อืมนี่นี่นี่
หมดแล้ว
เก่งจุงเบย เยอะนะเนี่ย
อืม ลองลูกกินน้ำ
กินน้ำก่อนเร็วลูก
ให้กินน้ำเยอะๆวันนี้ลูกไม่ได้กินน้ำเลย แล้วขอดูเอง โหเก่งจังเลย
กินน้ำ กินน้ำเร็วกินน้ำก่อน กินน้ำ กินน้ำเร็วเดี๋ยวติดข้าวติดคอเออเดี๋ยวข้าวติดคอโอเค โอเคโอเคเดี๋ยวข้าวติดคอ อืม จริง กินน้ำดีๆดิลูก
ตั้งถังขยะให้หน่อยนึง